นี่ครับผลงานหลวงพ่อกวย7ชิ้นวันนี้ บอกเลยมีทีเด็ดไม่สวยก็ต้องเด็ดอะชุดนี้ มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับไม่สวยก็ต้องเด็ดแน่นอนครับมียุคต้นด้วยลายชิ้นด้วยซ้ำมีพิเศษลังจานมีเดี๋ยวไปดูเลย องค์แรกก่อนนี่องค์แรกก็หยิบทีเด็ดก่อนเลย องค์แรกครับนี่ สมเด็จเกศยาวเนื้อว่านครับและองค์นี้พิเศษนะครับดู นี่ สังเกตดูเห็นก้อนๆไหมครับ นั่นคือแร่ นะพวกจำพวกแร่จำพวกพลอยเสกครับ แล้วองค์นี้ไม่ใช่น้อยครับทั้งองค์นะครับ และแต่ที่แค่ที่โผล่มาเห็นเนี่ยก็ไม่ใช่น้อยแล้ว ส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยเห็นนะครับบางองค์น้อยมากน้อยแล้วแต่องค์ไปแต่องค์นี้บอกเลยว่าทั้งองค์จริง แน่นๆเลยดูดิเนี่ยกี่ก้อนเนี่ย นี่ดูโอ้โหสุดยอดจริงครับ มวลสารแน่นๆเลย นี่ทีเด็ดเลยครับแบบนี้น้อยองค์มากครับที่มีมวลสารเยอะขนาดนี้ครับเอาเป็นว่าพุทธคุณแน่นๆมีพุทธคุณในตัวแล้วก็ยังมีพุทธคุณที่พ่อกวยทำเองเสกเองอีกนี่เลย แบ่งบูชาครับเอาแค่ 3,900 พอ ปกติแบ่ง 4,500 ถึง 5,000 เลยนะพี่ๆใครชอบรีบทักองค์แรกมาองค์ต่อไปครับสมเด็จปกโพย้อยฐานล่อง อันนี้ปี12ออกวัดโฆสิตารามนะครับมีลงหนังสือ อันนี้องค์นี้เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับ ได้สวยและเก่าคือว่าแท้ดูง่ายอะนะสภาพคือแท้ดูง่ายนะครับดูดิเห็นไหมสวยเก่าแท้ดูง่ายเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะ แบ่งบูชาครับเอา 1,900 พอเลยครับนี่ โอ้โห พระสันครับ องค์นี้เป็นพระสันสุมไข่ป่าลอก ลงกุหัวเสาวัดหัวเด่น นี่เป็นพระที่พ่อกวยสร้างเองทำเองมวลสารนั่นเองครับเป็นพระ ยุคต้นเลยนะปี 2500 นะครับ หายากนะเห็นอย่างนี้หายากนะครับ นะผมเคยผ่านมือองค์ที่2องค์นี้ หายากครับไม่เจอบ่อยๆแน่นอนครับ นี่ องค์นี้ครับแบ่งบูชาครับ เอา ไป 3,900 พอ ใครชอบรีบทักครับไม่มาบ่อยๆครับเอา 3,900 เนี่ยองค์นี้มานี่ทีเด็ดต่อเลยครับบอกแล้วครับเพจตังค์ยน FC มีแต่ของเด็ดครับนี่ พระลีลาเนื้อว่านครับ ที่สำคัญคือลังจานมือครับและเป็นจานเปียกด้วย เห็นไหม นี่ โอ้โหโคตรสุดเลยแล้วดูมวลสารเท่าไหร่เนี่ยอยู่เนี่ยเป็นเนื้อว่านด้วยนะว่านยานะครับ แล้วหลังลายกระดานพิมพ์แบบโบราณนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นพระยุคต้นเลยนะยุคต้นปี 2500 ครับเป็นทอดพิมพ์ทำหีบมา พ่อกวยทำเองนะครับทอดพิมพ์มาแล้วก็มาสร้างเองมวลสารนั่นเองนะแล้วดูมวลสารดินทั้งองค์นะครับ นี่ที่เงาๆนี่เป็นลงรักน้ำเกี้ยงนะครับ น้อยรุ่นที่จะลงรักน้ำเกี้ยงนะครับส่วนใหญ่จะต้องเป็นยุคแรกๆเท่านั้น นี่รักน้ำเกี้ยงเพื่ออะไรเพื่อรักษาสภาพผาดูดิสภาพผายังอยู่ดีอยู่เลยเห็นไหม ส่วนข้างล่างมันแห้งหมดแล้วนะครับ นี่ดูดิแล้วจานเปียกบอกเลยหาโคตรยากครับจานเปียกสักหนึ่งองค์เนี่ยแล้วจานเยอะๆอย่างเงี้ยหลวงพ่อต้องตั้งใจมานะจานลงไปนะครับ นะแล้วจานเปียกมันชัดเจนว่าหลวงพ่อจานเพราะว่า มันจานตั้งแต่สร้างเสร็จเลยเก็ตปะ เห็นไหม วิธีดูก็ง่ายๆครับเนี่ยคือจานเปียกเนี่ยเวลา จานไปเนี่ยเห็นไหมตอนเหมือนนึกภาพอะตอนเปียกอะพอเราจิ้มอะไรลงไปใช่ไหมเหมือนดินอะพอเราจิ้มไปอะ เนื้อมันก็จะปิ้นข้างๆรอยจิ้มเลยเนี่ยแบบเนี้ย เห็นไหม เนี่ย อย่างเงี้ยคือจานเปียกครับ สุดบอกเลยดูในภาพสตูแล้วกันจะเห็นชัดหน่อยนี่ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยคือจานเปียกครับคือจานพอหยิบพระเปียกๆเนี่ยเราก็จานลงไปเลย นี่ ของเด็ดเลยของหายากเลยพี่แบบนี้ไม่น่าบูชาได้ไงล่ะ ยุคต้นด้วยมวลสารแน่นๆเลยเนี่ยเป็นเนื้อว่านด้วย สภาพองค์นี้คือกิฟเลยนะคือต้องเก็บดีจริงๆนะได้สภาพนี้ สวยหายากบอกเลยล่างจานเนี่ย เอาเป็นว่าคุณเช่าเท่าไหร่ก็เกินคุ้มครับพุทธคุณไม่ต้องพูดเกินคุ้มแน่นอนท่านมานะจานไปสักหนึ่งองค์เนี่ยท่านไม่ได้จานทุกองค์นะครับ และไม่ได้จานทุกรุ่นด้วย ยิ่งจานเปียกนี้บอกเลยคนโคตรชอบคนโคตรต้องการครับองค์นี้ครับแบ่งบูชาครับเอา 3,700 พอ เอา 3,700 พอ นี่ ไปต่อ ชุดนี้มัน <laughs> โอ้โหหายากจริงนะนี่ก็หายากต่อเลยครับเป็นพระศิวลีใบมะยม ยุคต้นพิมพ์กลาง พระศิวลีเป็น พิมพ์ใบมะยมนะครับอันนี้เป็นศิวลียุคแรกๆของหลวงพ่อกวยนะครับยุคต้นปี 2500 เลย และที่สำคัญเป็นพระท่านทำเองครับ ดูหลังซะก่อน นี่นิ้วมือเน้นๆเลยนะครับ พระท่านทำเองนิ้วมือ ท่านเน้นๆครับ นี่แบบนี้แท้ดูง่ายพี่ย่นๆอย่างนี้นะโอ้ยปึกปักแล้วเนื้อโคตรเก่าเลยเห็นไหม เนี่ย โอ้นี้สวยจริงว่ะ เดี๋ยวรอพระสตูนะเดี๋ยวผมจะลองไปถ่ายพระสตูพอดีเพิ่งได้มานะครับเลยยังไม่ถ่ายสตู อันนี้เป็นพิมพ์กลางด้วยนะหายากนะครับปกติแล้ว มันจะใหญ่กว่านี้นิดนึงนะถ้าพิมพ์ใหญ่จะประมาณนี้อาจจะแล้วสวยมากตรงนี้ หน้าเนื้อมีด้วยแล้วคือพาร์ทเดิมจัดเลยนะครับแล้วเก่าไหมแล้วแบบเนี้ย โคตรเก่าเลยนะสิวลียุคแรกๆครับน่าใช้แน่นอนครับพุทธคุณครับเทพเจ้าแห่งโชคลาภพุทธคุณด้านโชคลาภครับงอทอนี่ สุดสวยมากหายากพี่ๆเอา 2,500 ครับ พารานี้เกินคุ้มครับพี่ๆพายุคต้นพระกวยทำเองและเป็นพิมพ์หายากโดยพิมพ์กลางแล้วขนาดห้อยกำลังดีเลยโดดเด่นแบบไม่ใหญ่เกินโอ้โหโคตรสวยเลย เอาเป็นว่าหายากจริงๆพี่ๆเอา 2,500 พอนี่ใครชอบรีบทักเลยไปต่อครับ อ่ะองค์นี้ครับนี่พระสั้นนั่งไล่ยก ยุคต้นปี 2500 ครับหลังลายนิ้วมือเป็นพระท่านทำเองเสกเอง นี่ออกวัดโฆสิตารามครับปี 2500 เลยพระสั้นนี่เป็นพระที่ท่านตั้งใจสร้างนะครับเพราะเป็นพระบ้านท่านเอง นะท่านกล่าวไว้ว่าจะทำให้ดีเหมือนเก่านี่ นะหรือไม่แพ้ ของเก่านั่นเอง ให้ดีเหมือนเก่านะครับเหมือนเก่าก็คือพระสันกรุชัยนาทเนี่ยจะมีอยู่นะครับเป็นพระอายุหลายๆสิบปีเนี่ยนะก็คือ ดีอยู่แล้วแต่ท่านน่ะเอาพิมพ์มาทอดนะครับแล้วก็มาสร้างเอง นะมันบ่งบอกถึงว่าท่านตั้งใจสร้างตั้งใจทำครับผมถึงบอกไงพระสั้นนี่น่าใช้ทุกรุ่นทุกองค์ ที่ท่านทำเอง นี่อ่ะนี่ครับส่องให้ดู โอ้โหสวยจริงนะพี่ๆเนื้อเก่าถึงยุคครับเป็นยุคปี 2500 นะนี่ลงหนังสือชัดเจนอันนี้แบ่งบูชาครับเอา 2,700 พอ เอา 2,700 พอ นี่แบ่งเน้นไว้องค์หนึ่งแล้วกัน 2,700 ใครชอบรีบทัก อันนี้ครับเป็นพระสังกระจายเนื้อดินยุคต้นปี 2500 องค์รุ่นนี้ผมบอกเลยน่าเก็บพิมพ์เนี้ยน่าเก็บเพราะมีลงหนังสือและเป็นลงหนังสือเล่มเก่าน่าเก็บสุดๆเลยพิมพ์นี้ครับเก็บเถอะเชื่อผมครับยุคต้นแบ่งบูชา 1,500 ครับองค์นี้เอาไว้แล้วกันเอาไป 1,300 พอ เอาไป 1,300 พอนี่เน้นไว้ พิมพ์นี้พี่ๆ 1,500 ยังไม่แพงเลย 1,900 ยังไม่แพงเลยครับ นะผมแบ่งเอา 1,300 พอองค์นี้เน้นไว้เป็นหนึ่งองค์โอเคในชุดนี้นะครับใครสนใจองค์ไหนนะพี่ๆรีบทักมาเลยชุดนี้บอกเลยว่ามาไวไปไวแน่นอนครับแล้ว คือคัดมาให้เนี่ย ไม่สวยก็ต้องแลไม่แลก็ต้องเด็ดจริง นี่จัดมาให้แล้วนะครับโอเคใครสนใจองค์ไหนนะครับทักใต้คอมเมนต์เลยผมส่งช่องทางการติดต่อไปแล้วเวลาทักมานะแคปหน้าจอมาหรือถ้าแคปไม่เป็นนะครับให้จำเลขตรงนี้มา EP นะครับ EP ที่เท่าไหร่ EP ที่40 50อะไรก็ว่ามานะครับจำเลขตรงนี้มาแล้วมาทักบอกนะครับว่าองค์ไหน จะได้ตอบถูกโอเค ช่องทางการติดต่ออยู่ข้างใต้คอมเมนต์แล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ให้หน่อยนะใครทำให้ขอบคุณมากวันนี้สวัสดีครับ